สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์สูตรเลขแม่นๆวันนี้มาพบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งสิงหานะครับพี่น้องครับและวันนี้ครับผมจะนำเสนอวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัว เป็นชุดที่หนึ่งนะครับ แล้วผมจะตัดด้วยเลขเด่นสามตัวนะพี่น้องนะ ผมจะเอาสองตัวมาชนสามตัวถ้าเลขไม่ตรงกันนะถ้าเราจะจับคู่ชุดเราจะได้อยู่ สอง สามเป็นหก หกตัวไปกลับก็จะอยู่ประมาณสิบสองตัวใครมีเลขปักหลักเอามาตัดเอาใครมีเลขดับมาตัดออกจากสิบสองตัวน่าจะไม่เหลือเยอะครับ มาครับมาฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับแล้วรับชมวิธีทำกันเลยพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์สูตรเลขแม่นๆโอเคพี่น้องครับ เรามาดูวิธีทำครับ สูตรที่หนึ่งวิ่งสองตัวนะครับผมไม่ใช้หลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยครั้งที่สอง ผลบวกได้อะไรและบวกโดยรหัสเก้ากับศูนย์นะครับ อย่างงวดนี้บวกได้แปดกับเจ็ดยังไม่เดินครับมันจะเดิน มันจะเริ่มเดินจากสิบหกพฤษภามาดูครับร้อยครั้งที่หนึ่งคือแปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้าครับ ห้ามาบวกเก้าก็จะได้สิบสี่ หรือลบหนึ่งก็ได้นะครับผลบวกอย่างห้าลบลงหนึ่งเหลือสี่ ประมาณนี้นะครับหรือบวกเก้าก็ได้ <coughs> มาดูสามตัวมาหนึ่งตัวครับผมให้ใช้หน่วยบนบวกร้อยครั้งที่หนึ่ง อย่างศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์เราจะได้อยู่แบบแบบนี้ครับ ถ้ากรณีนี้เราได้เลขเด่นคือห้ากับสี่เอามาชนเก้า แปด เก้า ศูนย์ เราจะได้คู่ชุดห้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ แปด แปด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ จะได้อยู่แค่นี้ครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ในคู่ชุดสิบหรือหน่วย อย่างงวดนี้ครับได้ หกตัวไปกับสิบสองตัวออกเลยครับออกห้าเก้าสามพี่น้องครับสูตรนี้ถูกห้าสูตรนี้ถูกเก้า ถ้าเราซื้อสองตัวจะไม่ถูกครับถ้าแบบนี้ ถ้าเราซื้อเป็นคู่ชุด โต๊ด กรณีที่พี่น้องมีคิดว่ามีเลขในใจและเอามาจับชน ก็จะถูกชุดโต๊ดสูตรนี้ถูกห้าสูตรนี้ถูกเก้ามาดูงวดต่อมาครับ หนึ่ง ยกมาบวกหลักร้อยครั้งที่สอง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกเก้าได้ยี่สิบสาม หรือสี่ลบหนึ่งก็จะเหลือสามได้วิ่งสี่กับสามพี่น้องครับ แล้วสามตัวมาหนึ่งตัวล่ะสาม บวกหนึ่งเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหก อย่างงวดนี้เลขที่ชนกัน ถ้ากรณีแบบนี้สี่นี้ค่อนข้างที่จะลอยนะครับพี่น้องครับเพราะว่าสี่มันมีทั้งสองตัวและสามตัว เพราะฉะนั้น ถ้ามาแบบนี้ให้เน้นเป็นเลขสี่หรือใครหรือใครจะวิ่งหรือรูดก็ได้ครับสี่ ถ้าคู่ชุดนะ สี่ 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 ห้า สี่ หก สาม สี่ สาม ห้า สาม หกไปกลับจะได้อยู่ สิบสองตัว แต่ถ้าแบบนี้ให้แนะนำเป็นวิ่งหรือ วิ่ง หรือจะรูด อาดูผลออกเลยดีกว่าพี่น้องครับออกห้าศูนย์สี่ครับ ห้าศูนย์สี่ตัวที่ชนกันคือสี่ตัวนี้ ถ้า ศูนย์สี่ไม่มีนะครับจะเข้าคู่ชุดสี่ห้า เข้าคู่ชุดสี่ห้าเป็นชุดโต๊ดเหมือนกับงวดนี้ เนื่องจากสูตรนี้สี่มาหลักหน่วยและตัวนี้ก็มาชนบังเอิญมาชนอยู่ที่หลักหน่วย แต่ในนี้มาสองตัวสามตัวสามตัวมาสองตัว มาสี่กับห้าโอเคพี่น้องครับถูกสี่กับห้ามาดูงวดนี้ครับ เลขวิ่งสองตัวเลยครับสี่ยกมาบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกเก้าได้สิบสาม งวดนี้ได้วิ่งคือสี่กับสามพี่น้องครับมาดูสามตัวครับหลักหน่วยบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง สี่บวกสี่เป็นแปด บวกหนึ่งเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ งวดนี้ตัวชนไม่มีครับถ้าแบบนี้ เราจะต้องจับคู่ชน เราจะได้สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสาม สามศูนย์ศูนย์สามออกเลยครับออกห้าสามศูนย์ งวดนี้เราจะถูกคู่ชุดตรงพี่น้องครับถูกสามศูนย์ อ่ะอันนี้ถูกโต๊ดถูกโต๊ดมางวดนี้ถูกตรง โอเคครับมาดูงวดต่อไปครับ ร้อยครั้งที่หนึ่งบวกร้อยที่สอง แปดยกมาบวกหลักร้อยครั้งที่สอง แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบหก ได้วิ่งเจ็ดกับหก ส่วนสามตัวมาหนึ่งตัวสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง บวกหนึ่งได้สองบวกหนึ่งได้สาม ไม่ชนกันครับวันนี้ ถ้าแบบนี้ผมแนะนำให้เป็นคู่ชุดสองตัวหรือสองตัวโต๊ด สองตัวโต๊ดพี่น้องก็จะหาตัวเติมมาเติมเอานะครับถ้าอย่างโต๊ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามตัวเติมพี่น้องก็หามาหกหนึ่งหกสองหกสามตัวเติมหามา ถ้าแบบนี้คู่ชุดได้สิบสองตัวและผลที่ออกออกสามสามหก เราจะถูกสามหกหกสามในชุดนี้พี่น้องครับ ถูกสามหกหกสามตัวนี้ครับคู่ชุดจะได้อยู่สิบสองชุดใครมีเลขดับ มาตัดออกมีเลขเด่น มาเน้น ใครมีเลขปักหลัก มาจับชนหลักโอเคพี่น้องครับทีนี้มาถึงงวดปัจจุบันพี่น้องครับไปเลยครับยกสามมาบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกเก้า ได้สิบสอง ได้วิ่งสามและวิ่งสอง สองตัวมาหนึ่งตัว ส่วนสามตัวมาหนึ่งตัวพี่น้องครับ หกหลักหน่วย สามหลักร้อยครั้งที่หนึ่ง หกบวกสามเป็นเก้า บวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งงวดนี้ได้แบบนี้ครับ ไม่ชนกันอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ตัววิ่งไม่ได้ตัวรูดเราจะได้คู่ชุด โต๊ดสองตัวและสองตัวตรง จะได้สามเก้าเก้าสาม สามศูนย์ศูนย์สาม สามสองสองสาม สอง สองเก้าเก้าสอง สองศูนย์ศูนย์สอง สองหนึ่งหนึ่งสอง ถ้าในนี้มาผมจับชุดไว้แล้วสิบสองชุดถ้าสามกับสองมาในสิบกับหน่วยเราจะถูกในสิบสองชุดนี้แต่ตัวที่ให้เน้นผมเน้นที่สามเก้าเก้าสาม สองเก้าเก้าสอง คู่ชุด ผมชอบชุด สามเก้า เอ็กซ์ ตัวเติมหามา ตัวเติมหามา นี่ครับตัวที่ชอบ สามเก้าเก้าสาม นี่แหละแต่ไม่รู้จะอยู่ตำแหน่งไหนถ้าสิบกับหน่วยเราจะถูกในสิบสองชุดนี้โอเคไหมครับ และคลิปต่อไปจะเป็นชุดที่สองเรามาดูวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัว ได้เลขอะไรผมจะมาจับชนสองกับสามตัวนี้ มาครับสูตรนี้คงจะเดินทางมาถึงแค่นี้พี่น้องครับคลิปต่อไปจะเป็นชุดที่สองฝากพี่น้องไว้ด้วยครับ มาครับท้ายสุดและขอบพระคุณมากๆที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจครับขอให้โชคดีพี่น้องครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ